อ่า
ดีลงดีดี
อันนี้ท่าอะไรพ่อ
กวักครับกวักเรียก
อ่ากวักเรียกนะคะ กวักเรียกเพทายกวักเรียกแล้ว อ่า โอ้เก่งมาก อ่ะจุบเป็นไหมจุบเป็นไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ อ่า วันนี้จะพามาดู พี่น้อง สายโยกนะคะ พี่มุกดากับพี่เพทาย เดี๋ยววันนี้จะมาดูความสามารถของเพทายนะคะว่า เขาทำอะไรได้บ้าง
มามา อืมดีลงดี
อ่า
ดีลงดีดี
อันนี้ท่าอะไรพ่อ
กวักครับกวักเรียก
อ่ากวักเรียกนะคะ กวักเรียกเพทายกวักเรียกแล้ว อ่า โอ้เก่งมาก อ่ะจุบเป็นไหมจุบเป็นไหม
มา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 
ยัง ยังห่วงกิน อ่านี่คือกวักนะคะ กวักเรียกกวักเรียก
เออยืนขึ้นยืนขึ้น ขึ้น บนทุกบนยืนขึ้นยืนขึ้นขึ้นขึ้นลุง
นี่คือความสามารถของน้องนะคะ
มามา มามุกมา
อามุกอ่ะอามุกทำอะไรได้มุก
มุกมา
นกสู้มุกสู้น้องได้ไหมมุก
บนสูงบนสูง บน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  บนบน
<laughs> ตัวนี้ค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์หน่อยนะคะ ไม่ค่อยเชื่อฟัง
บนบนบนสูงบนบน บนดีนะดีดีเออดีดีดีเออดีดี
<laughs> เคาะหัวพี่แซนพี่แซนดิ
ดีให้มันเคาะ
แซนแซนยินให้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  ให้มุกเคาะหัวหน่อยเลย
บน บนบน
ขาปากอยู่อยากเห็ด
บนตีลง ตีลงตีตี
อ่ะเคาะหัวพี่แซนเคาะหัวพี่แซน เคาะหัวพี่แซนสิ
หันหน้าหาแม่ บนสูงดีดีเออ
อ่ะตีตีอ่ะเคาะเคาะ เคาะ
ตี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 เออดีดี
<laughs> ยืนตรงๆสิลูก ให้ให้มุกดาเคาะได้มันไม่เจ็บหรอกมันไม่เจ็บหรอกอ่ะลองดูดิ
บน
ถูกันแล้วนะ
บน บน บนบนตีลง
อ่ะตีหัวพี่แซนนะ เคาะหัวพี่แซนน่ะนะ
บนบนบนตี
<laughs> เออเออ จักรจี้ละลูก อาจารย์สวยอาจารย์สวย ห่วงกินอยู่นะคะ เออขี้เกียจ ขี้เกียจขี้เกียจ เออเนี่ยค่ะ ย่ำเท้าเป็นไหมย่ำย่ำย่ำ ลืมแล้ว เอ้ย น้องทำได้หมดนะคะ เล่นห่วงก็เล่นเป็นแต่ว่า ห่างหายนานค่ะ อากอด อ่านี่คือกอดถ่ายรูปนะคะกอดถ่ายรูป
กอดได้
มันจะกินอะไร
อะไรล่ะกอด มุก
อ่าสองพี่น้องนะคะลูกของแม่ไพลินค่ะ อ่าพามาดูแล้ว
งงใหญ่
อืม
ไปจ้าลงไปลง ดีลงดีไปดีดีลงดี ดีลงดีดีเออดีลงนั่งลงดี
โอ้โอ้โอ้อีละคือมาขี่ข้านเถอะลูก
ดีลง ดีลง
ยังกิน อืม
ดีลง ดี ดีลง
ดูดิ
<laughs> สู้ไม่ได้เลยมุกดาสู้น้องไม่ได้เลย นั่นนั่น เก่งมาก
บนทุกบนตีลงดี ดีดี
เออ <laughs> กวักเรียกกวักเรียก มาหาหนูหน่อยมาหาหนูหน่อย เนี่ยค่ะน้องเพทายนะคะ น้องของบัวบาน นั่นน่ะอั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 นน่ะ <laughs> เก่งมากเก่งมาก
ตาลงกันเราดีลงดิดีเฮ้ย เฮ้ย
เออ น้องของพี่บัวบานนะคะ
มาเร็วมาเร็วมา มาถอยมามาแล้วมา ถอยมามามา
นี่พี่น้องพี่บัวบาน
มามาเล่นมาเล่น
พ่อเป็นพ่อคือพลายเบิร์ดนะคะ
เล่นถอยเล่นมามา
พลายเบิร์ด พ่อพันธุ์ชั้นดีค่ะ
ช้างเหมือนช้างแมมมดเลย
อืมเหมือนเหมือนช้างแมมมอส
ฮัลโหลฮะโยกกันโอ้
ปกติ
โอ้
ปกติจะจะทำเป็นไม่ใช่เหรอ ย่ำเท้า
เป็นลืม
ต้องหัดบ่อยๆนะพ่อนกนะ หรือฟื้นความจำให้เขาหน่อย
ถอยมาถอย
เนี่ยค่ะ
ถอยมาถอย ถอยมาเร็ว
แม่ลูกแม่ไพลินนะคะ ตอนนี้แม่ไพลินอยู่นู่นนะคะ
ถอยมาฮะ
ที่พัก แม่ลูกอ่อน นู่นค่ะ ซุ้ม อยู่ทางนู้นนะคะ
ดูตีตี
เดี๋ยวพ่อนกจะพาไปอาบน้ำแล้ว
ตีลงตีวนตีวนวนตีวนวน
<laughs>
วนวนวนตีตีเออวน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 ตีตีตีเออตีตีตีเราตีน่ะตีวน ขาดวน ตีตี
บ่ค่อยได้หัดให้
เออตีตีเออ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 
ปกติเขาจะทำเป็นทุกอย่างนะคะ
ตีตีตี
มุกดาเนี่ย
เออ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 
<laughs>
เออเดี๋ยวลง
ดูหน้าสิฉลาดเกมโกง
วนทุกวนทุกคนตี วนสูง เอาไปมา ไปมา ไปมา มา เหยียบขาหน่อยดีเดี๋ยวนะ
พ่อนกกำลังมาจากเกี่ยวเกี่ยวหญ้านะคะ
สูงบน
แล้วก็มา
บน
พาน้องๆจะพาน้องอาบน้ำ
ตี ตีบนตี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 
แม่ปุยมากวาดขยะค่ะ
อือ เอา เอา บนบน ขึ้นยิงขึ้นนี่ยิงขึ้น มา
ยืนให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ย่านแล้วก็ได้กิน
ยืนให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเป็นไร
บนอือ
อาลาลูกลาทั้งหลาย
อือขึ้นเออ
เออ เออนั่น
เออเออหาเออ
อันนี้ไม่ใช่ละนี่โยก ไอ้เยอะ
เอา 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 นี่เอา
พี่น้องเขาจะติดกันนะคะ มัดใกล้ๆกัน
เอา เอา พี่ได้
จะพาไปอาบน้ำแล้ว นี่นะคะ พี่น้องของบัวบานนะคะ พี่กับน้อง
เอา
ทั้งสองเป็น เป็นพลายค่ะ เป็นเพศเมีย เป็นผู้หญิงนะคะ เออ ขนหางร่วงลูก ขนหางตัวไหน
มันเยอะเกินไป
อามุก อามุก
โอ้ต้น
ดูดิมันร่วงหมดแล้วนะอามุกขนหางอามุกอ่ะ ไหนดูขนหางมุกสิ
เอาเอา
มันให้จับ
นี่ ขนหางน้องมุกดานะคะ ยาวแล้วหลุดเยอะเลยเนี่ย หลุดทุกวันมั้งเนี่ย อันไหนดู ดูของเพทายสิลูก ดูหางเพทายสิ นี่ เดี๋ยวอย่าหวงแม่สิลูก นี่สวยค่ะ หางเขาจะเป็นพวงสวยเลยแหละ หางสวยเหมือนแม่เนาะ นี่ หางเพทาย อาเพทาย เพทายเอ้ย อ่ะไหนไหนไหนจับท้องหน่อยจับท้องหน่อย ไปปุ้ยจับท้องหน่อยอ่ะหันหนี เนี่ยค่ะ พี่มุกดา กับน้องเพทาย ยา ยาสีแลนนะมูสูนั่นเสียงอีหยังบ่ได้เลย ทาเตสีแลน เนี่ยค่ะเพทายตัวพาวิ่ง <laughs> ได้ยินเสียงแล้วเปรี้ยววิ่งเลย ตามภาษาเด็กอะนะ โน่นค่ะพี่แซน พี่แซนมาแล้ว พี่แซนเด็กขยันค่ะ
มา
ลูกชายคนกลางนะคะขยันมาก
เอา
เช้ามาช่วยพ่อเกี่ยวหญ้า มากวาดขยะแล้วก็จะพาเด็กๆเข้าซุ้มนะคะไปอาบน้ำเนาะวันเด็ก อะเด็กเอ้ยเด็ก จับดีๆนะลูก ขี่ไปให้จับอะไรแม่บอกว่าให้จับอะไร แม่บอกให้จับอะไร จับเชือกนะเชือกสีขาวนะลูกนะอย่าลืมนะ
ถอย
อ่าฝึก
ถอยก่อน
ฝึกให้เขาตั้งแต่เด็กนะคะ
ถอย นี่ ยก
เขาชอบขี่ช้าง
ยก สูง
ฝึกให้เขาขี่เป็นตั้งแต่เด็ก
แหม สูง
โอ้ย
บน เอ้ยก
อ่าจะไปละจะไปละ
ไทยยกยก สูง สูงเลยเออเด็กเอ้ยเด็ก
น่า ไปแล้วค่ะ
คอยเด็กคอย จับหางจับเดี๋ยวนายเนาะจับดู มุกจับมุก จับเออคอยจับ จับ
แฟนจับ
จับเออเดี๋ยวคอย
แฟนเอ้ย
เอา
จับเชือกด้วยนะลูก
เอา
อย่าห้ามปล่อย
คอย
น่าจับหางกันไปแล้ว อันนี้จะพาไปอาบน้ำนะคะที่ซุ้มที่พักตอนกลางวันนะอยู่ที่นั่นเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยให้ดูที่ซุ้มที่นู่นนะคะอยู่ที่นู่นทั้งวัน ส่วนแม่ปุ้ยก็จะกลับบ้านตัวเนาะที่นี่ เนี่ยค่ะปล่อย เดี๋ยววันนี้เด็กๆก็จะกลับบุรีรัมย์แล้ว คิดแม่ปุ้ยคิดถึงแย่เลยอ่ะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องโอปอลแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ